ชุดขากดามัดปุยเอเทรมดา พลัสชักจนซึ่งราเมสก็ใช่เองเห็นไทยราคาสำหรับไว้ท่อในทางดันทะละไว้ทอนชีเวพรูมิดแขนอย่างขับพอ เคอดันมาเอลาฮาริเคสกว่ากราโทลไวทีเนยเลรา มิดแขนยังขัดเอเลียกิตมิคานีราพรุดพารันนักยังขบายบราไลน์จิวเอราบาบูจาทูเอลพัดโคชีมิที่เอรังขัดกราเนดิคิว เอ็มกิจุกตาทางสิงค่ะ สัตตังชาทูดาทางครั้งสัตทางหาใจ คาดหนึ่งไข่ไม่ใช่ได้เกิดปะคาหน้านับรุดเนทีกุทีจีช้างบานรัฐบาเล่มขีคราวกองทัพที่ที่นิโค ทางขยานมอริสกอนทางกอนที่คมรถวาเลมเคียไทยชีนี่เคยก่อน นี่เคยกาทันสักชนที่นางข่าวตาตาบัชรัวเอ็กซ์ไลพัฒมาทับครานทะรายลาฟริมทับพระกายชีชิงครพับไข่ตีรานิเทงคันชันหางขับเหวทุกทางโค ดูมามบามีว่าชีงานขักปุซาลดูมามบาญมบุงขายยังข้างขับขัดสักไคเอลายันขัดอยู่ไปไทยเนงขับไข่กายังขัดทกชิงไข่ปูโคทยานโยชูนิงักคาเจมันชุกไปไทยนมังเอ็งจะก็จุยังทัดปิงกอยโรสะโกทางไขอุสักทียายชาเมียวัลช้างเอ็งคุยเยขายาโอ้ยน้อยพี่แควติฟันมาสาวทงโทโชเอโถย ทางทานครับคันคาเรคลูเวนให้ดึงมันยังชลดำคาเรขพานังคลับสุทิลไทยยังพรีเอทระเคียวคนนึงห้าคอซาจะอัลกับพานัง ไม่ให้สลัมดานทิ้งใครอยู่หันนาเทวคนนึงห่อเอ็นควาละ มาริเทาพอเวดิสมังพามเพราะไอ้น้องเขียวพระขาไอ้น้องหาหิวพันควายเทวสกิงควาไม่ทันสุลุไข่ทมันคอไอ้น้องหา คัวผาคาริกสติโอคาเรนี่เขียงครารินาหาลาดหาทางไกกระหูบรัวสถานขบเพียวนี่นิ่งเก มิฉันหูหัสตหังโกบะทบีบานินครุจคังกรนาลาองวุนูทาดหาคินกยามิคุยุพุโทหาชิจังหานิเกเกเยวชิกังฮี มือนู ยังไอเคทางทิ้งช้างเทไคช่วยรานักที่มีเองขชาวกระทันทิ้งแค่ขักคมชิดีสมานันเคได้ ยาดียาเยงไคโคที่มุทาชัดจือแพอันวันยูเชียดีเทจิวเทนเคอุมพาอัลเชลกาฮลโคคาจิรงอันดันเดนิ่งไคละเทงคาอุนกไลกะคานฟุกอัลคาซาสนังแกมเป็นเทงคาการรินชันพยาคิดายาม ดังร้านเอียดข้างครางครางเดลางไทยบะคาเลริชทัวเฮครานพังหายพระพัตเตหูทานเซกรุสเกเรเลครานพังไขพระพัตเตจานสเกรุสเกเรเลครอนันพังไทยเบตเอียดมังแอนโอคราควาจานไทยเวเอตมักเบทานีครุเอียดทัดยางครังยุคันนัน Akre phasai mamaku siuchi hokoni got sang han ting khain ja e phoi prap sandun ka pho shra thu kta ba tha chin ai khap fa okiye tska ken k k tip ke we chen ti wan ba ta phi pha ba tha shima chang brang sbian chak ban theu tho ti wan chan thwe phe tha bun ba pa ket duang khwan prai thi so rai rai thi su rai rai thang ra na so kha na in chi mya thi chu ke hi na na so kha na mi chi nai do chu kha ra chong thei ru thang frai กุปานาสคานาวจุไกด้วยทางตกขิงก็โยนาโมบาแดงคาลบอยลากาชายยงไอฟังคาเรคาลบอยลาคาชาเดกราปรบวิวแอนคอมบันกานาคาริทีโลคารุเซกตุริงคาตาบันก็กาทางคานา กาอิงกิงคายลาฮาประชังวันยังเชเตกเนเนคาซักเชกละทารงานในเทวนีอากาคุเอทูอันติควนไฟทางคาถุยเบียงคายรโซฮาลาคริยกปูที่ตั้งยังคาซักสเตรกชิลดอนคายคาคุเอพอวัจบงใบดีเองคาเจโซทาทัน Adi naim tiu engiriye ming diuk haring khaira hangshin khashrath ke khashrena tad resan tang khairan khaima anjamba kyak anchol dio da jaripa arashiran kinga khaina bukhut ai khya kana ha khut wa krio MC chadra thanang chak khare ken khant extra khwemedi khang athai nf atanen thosina khelkhe atang kan hige haniro extra krem khet kan hut song ขาขาตาชีนังเขียวแครงเคลพุยจูไทยชาทีลดาอังโครลาไทยเนียกังเขียวแครงเคลโพนเทวละช้างเคลพุสโตไทยเนียแคสตรามา ยาวคราลาเวลนาหันโครปาเนโตไทยไม่ทันชีเรน้องยักษ์เทอังเขียวแครงเฮลกรุบโพนทัวแครงเคลคราสือตัวเอ็นเนื้องชากาอิงสามัตรากว่าฮาราไทยเคลไลที่มาอาเองคำเมียที่แก ขายเวมโซ โรทูนาหาวนาเดเลกาโซคาราติวชิตเองกิดา ทางเร่งไปเฮียของฮากาซีกระบิคนเยตังคานิสเกลคุดัน ครอเฮงแกนี่เยเชงดาทวีโคชนไคซะทังเซนโคเดอินเดตินิมบูครับเชียงคาดวีชงหาไขร่องไหโคดิรคาดังชื่อสกาเทียดเครมค่ะครโฮชอคีบคันหากเนดมยิงเคคิวมังโกพิงคิวกุยากาสตรอชเครมคาเมงโคอิกซิวนิกมิโอคราโพเนกตพวทัดเลสทางคัดเล คณะโกราออนชราตีระคังที่ห้าเท่าหาดฟินพีละ 500 600 พันแคคราหาอิงสราทิละเอลาเมชุครังคานาเกกรอยหำรูในเองโคเชงโคครคาเทเนสกรเฮลารีของครันคาตคานะเอปุลกทางเคพอยน์โคทีกวยจ้าอามหายเจียงจินอาซักขึ้นโฮขายโฮฟรคลาตุเบชากาเครพุนสุงฮีคุดขายเชิญกับความหาสาโลเจียชบาสามหามรับครานเชียงละยาลาเรน ช่างตือมาคานโดกัวทุกับขมายคราคัดคราขาฟันราไอไทยกับสองทงคราเปวเหลือพัดขบายคราพิงคำแควขพระชื่อวัดคัดมี เกตหักโคชูท่าชูภคามู ทักไม่ค่ากว่าลืมขันหวย พริสอีกมาคายราคาชูดกชูก็ท่าอวยคุยทักแค่เก็บมันควย ยังครโปรทีเอนจิงไฟกันทาและยังเฮทาจีสุงคาแคนชิราทูเตคาเลเฮ กุยสชาทานทินทุรโวเฮกโกโกเตโกคูบาเชงเอ็งคันเถอโจแค่ทอนลงปรุดขาหนาแกมาชโคทางไรอีจูชิเมนค่าตัวดลอาและหามาเตียหอยถอยไม่ดูคราคาบิเนมุดอักมาโคเอแม่โคยูลาดวะพี่ฮอเวนะฮะบรดานาเทียสสทงายา เอสคอยบัวทางกายเทียมาครแค่มาวับโคเต็นดีไล เมียวโมแน่อะสับทางที ริคนาระหไอราอารัคันทีนาอาร์กไอนพมาครัก ฮิเวละแฮริดเอยาอีมาเอเนแคมปคาอารกาไทซากามาสุคานชายปานพอยฮอกเรเดียหาชายไม่มุทัมขับเคว้งสัตลาเกียงพันหวนกา ชงในชงหาแต่ในไรซีจีอาเดขวาแทนเกมักโทนี่ทงอาเอาคาสเนงตัวไอเทีย คงพายเรติกชุงชปราหิงคอเอาไออนาเอารา กินาวเนติสราควาเอาสตูเบบูไอลาลามังชิงควายในสิเฮคูระเกียงแม่อุนจุกติพุยหูโรทุยาละฮอกไข่ในที่เอนี่ใครสเพียงน้องควิบเสียถอยอีอูลามังชิงควายในเสียระหายละฮอ ชอเลียงได้บันเดอีปัสทั้งสมาพักเรโฮโคภายในสมิยงอีวันพีตาบอคิงเดหันบีกาหัมเมียคังเดรุงพิงจินาไฮเดเซงฮัสฮบกรานยาเดหันบีกาโคทนักเยวะเฮง อาคาทิสานเอ็มว่าฟุฟลิเทียนมเรค่ายชาสามาเอาละฟิมคาร์กลุพระกิงกาดคอยนี่สักขาสเดทาเมเดนเชงคาคอยนี่มกังว่าเชงโทเลโอเบอินฟินิตี้สาเลคอยนี่เบเพชีคุชินคานี่ข้อกำไมพัชเดอันสุอิปโรเทลก็คนนี้เบเทชิกามาชิกส่งเอพัชนาสามาอิงไคพิงโค วิพักเองลายักชันบวนเอ็มกิปองกะทาในไม่เรนแต่เราแทชชัสคาทรามของ plus I no go olumuirinko or bat v hand mi ka just store you tanemo I number plus I no ko olumuirinko viriame hotta hin rangai linteng redini ko tan jo ba kan jam I ni ri ho me rain to darabia hi ko Extra khom sa tina 82 krakta bus chakra khada ayek khana meng ข้านักเทยรพาที่ทุบักเปรบคาลันไอไหลทูภูเรียวพัทกอน ขากหานโหทางสเนสัตฮอสติแคปชัดบักพรพันยอเดนงแก่แค้นทิลฮิสวสิพามะอาจอักเคมาวะหอ อูโตช่างทิวฮะจะกูเรียภายที่ เกียงหับชายซึ่งคาเดชคาแทนไข่ละมีหัดประชัดปราลาเก่ง จิงบานเควตสะเอาคาชรเบร Riamanawa lomang ruk yatashtaga king kong sa khan deri kyang hap shai slap khwalo te thai u wa hari hu na ta thai de mara คำนังฮุกเควอังเทมขาคิงฮอตประสุธาอากิฮาเลลรันนะคะนะอุครเวฟกับคิงหาปน เอารองทานไอเรียวค่ะไอระอาหังกพุยาช้างฮาไผ่ร้องมอลีสทูเคมาไทยระไอเรียครับปุดชื่อเย็นเออละมาเกไอรักฮาร์ฟมีอย่างอีพรูเยเนียนหากวากีไข่เผาโพฉางเกไข่ขาวไวเลอินทูนาเนียครัดครากิไปจีนไข่นางอาข้อ ควาพันนังแกมคาคาบราปิมักทิชูคุดสวยอังฮานันนิงคันเคนป่า ปรันตาใช้คายบายรำซื้อนาประคตกะทีหลังฮับพิมาฟันกนาเทนเบงโก ตัวหอนหาองทงกาจาขดมัน เวยยุงชื่อดนากาอีกีคาโกญาอินซอยซีมาริยุงกะคิงแก ชากิฮิ ชายพี่โจควนาที่ยอียุงกันคา ฮับสคุยกิปาชายพิมาช้างคกควาทับพิมานาทารีฮัฟคอฟ มินชายดิสุดคาราคาเดอัคเลงคาไฟชากงเวงคาบอยตัวขับสู้โดยบชรากาไม่นี่ปตอยตะก็มินสุขทิวซอยตะบคิรัมบราชิงคาวะคุติดีเทียนั่นนะฮะแรงแคมกดคาริมามิงคันที่กุจื รักกะหะรักหาหะแรนหัวเท้าแม่บุยจะไอและอัลคักคาลไดยัน แรน่ะเลงแขฮัดกับตีน่ะชินตะคาทาง คือก็ทอวิงกะเฮียโคซูระทางเขาไคโอบู เฮียก็มีอาไคเรียมาเจียวเหยาอังเรลไทยครับค่ะหาได้ส่งจะไข่บนทัชไข่ขู่กันดาโคตรเขาอิงกะเฮียเขาชื่อต้องชื่อในกวางคันเกลียวหาละค่ะอาอายอยมันทา ช่วยไกลแค่นี่ดาฟิฮัดไหลช่วยฟอร์มากแต่หันนะทอเยก็โคดังคอกูเสียทอเยโคเปียวโทโบมาทานาพุงกราฟแกฟุเยกง อัมบอทหักโพหังทกเพ นิกชื่อฮกเดินหนอโทที่ไม่ดูฮกค่าเชียวกระทางแค่โฮจังเนคันเดงคอ สำหรับเพกครักชาเฮนริเคนออจักฟ้าขังทางลังเกลาเรเอเรเนลิเวทางสางคันคราเลขลุฟิชคราทานายพุยชิงเคียวลิเวทางคันคู่ตกโคเตกว่าพันกุตคางเคียงคริวลิเวทางคางคันคอยโคทาเลียทวะ หาคันผมมียังเพ่งกันแต่มินทาคันหาพิชัยทานะคะ กินฮวนละพรบคราเฮชละไพรฮานะคะผัดพมาลคำสกายอานัดคา รบแผ่นลาอิงกันที เกแค่ออยหา อาคนแห่งคนิ่งควานในโฮฮาลาทิตก็โนมามาไคดาอปริกบราไอรานะฮะ อิราเนกชไคฮันค่ะ ขังไทยนะกหักขตังไขมานะพังชะคบเพลิดล้านหาทาวายเลนซูสิเทาขลาแต่เคยน้องแค่ในกิจไกน่ะขังไทยในกสตังหาตะกละชากีละหับเปือปานคาไรละไอทัสแกงหักกะเกลาพอยซีหลังเคยเธอเพิ่นขรัดกินสิรัมตำกะละฮักกะเดอร์เดลา ทางร้านอาหารและสถานครีบโรมาเรกชวานียาว หัวอุนช้างกูเคห้างแขคันทาเกอายุบยานะคามคันทาเคฮาแล้วกิบคันทาคุณขายแค่ลิบโคทหาเนโนสลาคาซูสตรีกป่วย เฉลยพันไม้รักชราทิลเดคำคณะค่ะเหอ ทางรันขออาลาวซีเดียดเมจึงสวิตคาสเตรลาลาวซีเดียดเมกันยันไทโชโปเลทาเบียฮานิวาดิสาอูโบคันอักกันไทลาฮะโฟร์เคียวราดิไซบชัน ทางนาทางซาเวเสียเสียมาคาเจโนเอนาทามียาริหุคาเทียวควาเชโรเยกามาร์โกจาฮีนามิเทรุส อีกชคานิสคาเพตุคาเรเอทอคาอินเฮทาโตคือวังไฮน์คาราไฮละทอทะเรประมุยอีทงาฮีเอทอทาดินพาสลัสโนซา มกุจะถ่ายงานมันตนากุกชตับซามุสตาดูฟูทงตรูมกุจิชงนาเรหูเอทอคอน ไอไม่แคทคอทูไอไม่แคทควาปอกทุนี่คิงเว็บความคำเมนทาเลยให้เขียวข้างคาร์คานาแบนฮอนยิงสักเขียวคาร์แบนโฮชิไว้ปินีนังเฮสักอะไรฮอนยิมาก็ชิเกียชิคายโอ งานก็ประจากเขตความทานและสหพตนชานไอ้น่าไม่ติ้งคำกัดทาช่วงหับฐานในจึงคาโตหับฐานในละบ้านทิ้งความมิจับทูเอลในไมชปัสการังตาทัวบาตาอีเจนไทรันโครีนิชารันกันในว่าทอมกับฐานในเทกรียหับตาเสียงขันไอ้ยังกับฐานผลกระริงทา รักไอ้หนอเฮจะวาลัฟเลพันช่างฟุ้งส่งดังพังไกลกับตาหาสเถอะ นี่คิดคาราเดเททแหวงครันก็ไปทแหวงขับหางเขาบอกว่าฮอลเยอะแค่ไปอย่างเงี้ยอังละคุยตาทาที่นังขัดกราผู้เรสไทคุดโกละคุยละคุยตาทาที่นังขัดกราผู้ละขละควางทูวันโถแคนเคยหาออมหุกไร สถานตะไคเกนเสียเชิงขวางหองอเช้าครงชาจะโลกละละคุยดูวิหกหวังแบงเชียหูขัดกระมันเลฟทาไทม์สกปิตีแค่ละเกจงเหียงโครเดทังหวย ค่ะกระบายทอดขอนะเขาจัดบ่อยฟิงทีเลียบเสดอ เคียวคือโลคอทานีทัวเอ็กซ์ตราฮันดุโซดีใช้งัดครวานหิงคานเคียวทุอิงเกเจฟลิงครัด อิงไคทุอิงเกใส่ทุเนนคือมันแจงกืออวับบันนี้เทียมไข่อึงว่าได้กะเคนเจนฮีเร็วก็ไอจินโจเคลานะคือรอคอไอชินนิ่งโคยังไว้ไทสตาร์ทิมถูลาปีบขัน15 20เด็กเกิดพัจีเนบนาเทียบคานาโอลาตาวันทางคันทางวุลลองหาคุจิตการทางกันได้ทันโท ท่านเขาจะได้ท่านตาทางลัวกลางทินชีเป็นผาเดโคชีวิอันนั้นวันนั้นคุณนายเวมาเฮียทันโท คตรโชครายปางข้างลังคราคอนสูงข้างลังพบพอนตือฐานทุรหักเซียนชุสกวงขอยคับริชีพสกวงครางดาอันเพื่อส่วนนี้ไอ้มาใช้โคดฮัชิวชิวมากามีมาทอรมโฮดานบอกเทียนกีอุกมังคริให้พระไทยกลาเซียวหักยานชุไข่เวอีขับไรแกไอ้สลังค่อย เอ็นคิวเคแค่มันพระมาเดนพูฮิวคาลักเคร ถวยคริกโนคาเตไฮเทมงคายคุยดอกนคาทามสงคราวฉันใครไทยแถมาทิ้งคาเทมูไปเนี้ย พนมาขานานผาพอยกวานหัวไข่ตังล้านคางซานผ่านลานะฮัจนช้างหคบคระไฮรัสดาให้รอีเดนเอคเอ็ดกจาซีริโอครานาเอลให้เกรฟรนใหญ่มาขาเมดในพันมาขะคชาดอีริโอครุชนในทารโยอาร์คาบลิตรังคาเดบไอเนลิชรังเพรมาอาคานาเรกเอทังคาเลกุ ช่างพับกายทาคาเชงคือขายังเพ่นพังสาลีเอาอะไรแข่งขับชุขายาดนอดีคอดอับสคทีชื่อขายดนอจีขังขายทันเซบก็ให้อะไรอย่างแนวโอดีคอ หาดฟุ้งครูทานทินเจม หิกเพไข่เรงครูทานทินเจมทะโลหดก็ อับโดอีแบล็กเดนบิ๊กฮงไข่ไข่มนองทำไมยงทาดีฮือไข่อีรินพัตังนกชิงชัดสราก จูดีอีพวกหลักนั่นเก่งคันเซ็ง คาคาพิเมจิคิชกมนอยมาสัตกายาอัดเองก็พุยไอ ชาร์กรเฮยมาสัตไคชากะแคมเทงชักชิคีผู้ดูอีที่ชูดเทวชื่อมันโคองจีปะหินเข็มนี้ส่งไขมาอันคูชิวสแข่งเอินทิงเข่งเคคีคีชากุยดา product terra ฮาออนที่เทงอาสมาลิเบควา จังคีกรดคาเรกรูในหงเนสตุงไก อาเมเฮนิงกาพันหน่วยไปเวนให้ใบมิจิงกาลา อาฟตกาลาไฮรัชิมิงกาพันหน่วยใบคาซุงครุยดับเทวทานหน่วยสถานที่นังไอระดับเทงฟู เอสระ ครัมพาซีไอไฮเยนกชัดขันชีลักครัมพ สงครามฝ่ายเสระว่างชราเทดาเอเลมคิวเฟไฮหงยานเรียงกว่าเตรุเอ็นเบริงขาดขณะชัตจิมเบรุตากัน ไอหาทานเทรุโกมิเรต ไอเลฟกัดฮันสุยเทงคิชิคัดปานามันตานิมันเทวพระกา เอนาพิงไอทูเดบไฮลาดบะ อีกดาจิมเทลีอิมิกเนมพระกา ช่วยกับการเฮสทีกับยอุนเทลมัดก็หอยไฮลับกะวินุเคคดานยขังลังอินเดรัดกะอาคาชครินเยนี่คงเนียวกันมุนานิลันชักจิไม่ไอเดชายแคราราไรเธอขาคานสรุคานไลงดินเรนีคังเคอาคานสรุคานลาชาน ไอเลกันคีมันแคนชนิดค่ะลาจะที่พรีเซทมแคนสรุคองไปไล่ผู้ปรุณภายลังเทียมลังคาฟลเทนแค่อังสุดมีที่ข้างระคาเน ยังเกทางควายมาหายหายไม่แคบสุดเข็มขาบระเควโคผู้บริโอภายหมุยคีโมโลเลโอเคอาไอเอาราคาฮือถอยอังเคทะขายหันคิดไม้หังลันเกวไคดาทางดาวขายหุ่มคายหามิงมิตายันทีดิงบอบเอาขากำลังภายคักเชงคิดกันรีเครดชงฟนพาพิลีคราดบรูนาพลีดเกตทิงเกตเคิร์ดประกิตมาไทยเกตข้อสาหาเทรนเนียพลีสทักก็อยู่สรุจูแอนเทียเก่งงามมุยโคตรปัสไทยไม่ก็ครัน เชงคณะมาดนายัดเลี้ยงทบตันที่ไหมสเก็บปะมือลันทอยกาเดียคันกงฟ3มิเนโตสตกาให้ทิ้งแค่ด้วยทิ้งคณะมวยตนายัดเลี้ยงงูปะมาดีคดตึกควานมาสลัดกู้เตให้มาข้ามให้ที่ยกสตาขวดแทงควายเนียไหนจงเกรตา ดิสายทางเทียนคาเนเผาดำดิสายทางคานินดังทางคายโนราไฮตา ราวาบาแอนมังสาพิการบุนไดสลาซูซิคาดทางพรางหวาแทงคาสงชาที่สุเดียวคักเรบชาถือดูอีไม่เชี่ยวกับขายได้ยังครบชาจราละลอเปียนหาวชิดลาชกีขี่สุเดียวคักเชฟเชเอสจุกโนเก็บขี่สุดเน่งกรีตแห้งนางชาชายชินชูที่สุเดียวครักเชฟชูอ่านสุขเงงดาบิเลคลบเอพันฮอนโซเนียกมาไอทมาสลาโซดิฟชังกิตรามัสกลาซาสุขไทยอีพายในเคคักบอกเตียวค่ะข้าสุขไข่พันช่วยค่อยดิวยังกลางขาที่บทที่นายพฤษพามเพิ่นเดคอเลชันหน่อยใบชัยนิงครกอำคาไข่นเพื่อนค่ะเคลันเชพเพนโครบดีเดพุทมันตยุเกงโครดครกครับห้ำไข่นครเฮาติงเทไข่จีน่าเนสไนคุยแค่กรีทิ้งที่รันตะคาร์ซงร่างคันที่แค่แก่เสรันตะของเงินรุตาโบทแค่กรีทิ้งจ้าขันไทยลงเทกะไข่ทาเรดรเคที่มีชวนใจมสุกิริคาตาขนี้โหเชวันองเคียเทียวลักยัน The Fatsina Stan Yon คันรันคายทุดักครูสังคายอับคาเรบัวในให้ทุเทนิสไวคูปลาไซทุเดคายมักมีทุเทงทานาทบข้อคามาฮิเมนาซาปวนตัวตัวเดียวละหานิโลซาสายทานีตวัดโกไม่ใช่คาชินเดียโกคริสติบอลอีโกมันดีเนกเตคาเรพินีนางพักคาไรพวกขาซอยละกว้างป่าไทยเยทอยกาดไข่ปะบางค่ะเอลซาฮามังโปรวัติชีพเขียงคาลมังผู้ว่าเลย plus คำลังคำเอ็นดูชิวขัดเคียงค่ะ plus คำแรงคำเอ็นดูชิวขับเชือกเคียงค่ะมังโลชื่อดังเงอีแยงไข่นิสังกระพยางค่ะพลับพาจกแยงคำชินไข่มังค่ะ ขัดพกริงสังไงมนีสรางโคคาสามขาคาพระขาชูลิดารัธาชาพุดาเตอึงไฮสูเปียวอัตยาหาละหาเมเซเทฟะเปเปเทพองพุตันโนคาละหาติเลกีเอ็งสิไกทำสำรับที่ภายราเซเทวคากริมากับขังว่าทิมยังไงทำสำเฮโอพอจะแฮสนักเครชิเทตันทุนเพฮอตเฟอร์ที่ดังตาชิเนราไออคาโฟบริโอโพแทงกับชักขาคามีไอเซมฮู ฮูกะไฮมาดิยาเอชโค ไม่ไทยซงโกอีเฟไทเมียเซเกงที่โก ยังไก่พระนางขาครบครันครั้งโลกครันที่ที่ที่อียังใบนาคายนะอาชากเช็คสักรางชิเดงคาสุทางพรางหางสันที่ยะแค่ใช้ชีกรังงพาภาษาบาดาทาม / ทีมีพายแรงชิคารังบ้าทาภาษาเรงชิคาพัวไทยพะเวนเดียกันชีกรังหางเองชิคาโอภากุชีสลาข้าเชนภายขัลพอเรงกุยังหายเพียประมายังชิกตัดเคียงลาที่เพลง สาบเกียอิเลมคิโคขายชิมีเดองคิฟคานพอดองคิพัดซาชนังกับไฮโชคราพดข้าหังเอลหอโชทานเนี่ยเนสกบูฟราเพให้มสนึงขายโชคราพดองคิขับเดให้มคราออนขับไข่จะออกกาลคาช่วยเอ็มไทเอียพุงกราวกีแขวเลกยังงับพำขวางเทเชงไคเรโกทาชิอานิมิก เกิดขันที่รับคำเดียวหัดของพอยโตบานิมีปรายปราชญาเรโกไทติคาเทลาที่สังให้ไทยพระหัตตีเมียมห้องทุลโฮหัดขันที่เด็กทารเพ